ไม่ใช่ว่าแหมเราลนใหญ่เลยเป็นไงครับ
เอาไหม้อย่างนี้
ขอบตรงนี้ร้อนเลยครับ
<laughs> ครับร้อนจีเลย
พอกดไปปั๊บลอกเลย
โอ้
ร้อนมาก
ครับ
เราจะต้องทำยังไง
อืม
ก่อนที่เราจะทำใครเนี่ยนะครับหรือทำดูแลให้ใครเนี่ยเราต้องทดสอบดูเองดูก่อน
ครับ
ว่ามันทำแล้วมันเข้าท่าไหมบางคนแหมทำให้มัน กลัวจะอากาศจะไล่อากาศไม่ดีพอเอาชัดลนใหญ่เลยเผาใหญ่เลยตัวนี้ร้อนเลยพอกดปั๊บคนไข้โดดยงเลยลอกเลยครับ
เออเผาใหญ่เลยเผาใหญ่เลย เออ
<laughs> ลอก
ฮะ
ลวกเลยนะครับ
แล้วปกติพอดูดไปนี่ต้องให้มันดูดนานเท่าไหร่นะ
ดูสัก5 นาที10 นาที
ครับ
เราสังเกตดูได้ว่ามันแดงมากหรือยัง
ครับ
เราส่วนใหญ่เราเนี่ยเราจะใช้ขวดที่ใสๆมันจะได้มองเห็นมากกว่าสำหรับมือใหม่
อืม อ๋ออันนี้ก็ไปดูดเส้นใหญ่หน่อยถ้าตรงนี้มันดูดไม่ได้เนี่ยมันไม่พอ
ใช่แล้วข้างหลังนี่ไงส่วนใหญ่ก็โพกมั่งหลังมั่งเนี่ยข้างหลังมากนะแถวนี้แถวนี้บ้างเราสามารถทำได้ตรงไหนที่เราปวด
ฮะ ฮะ ครับ
นะครับสามารถทำได้เพื่อดึงเลือดแล้วบางทียกให้เลือดเราไหลเวียนได้ให้เลือดลมมันเดินได้มันก็จะค่อยคลายนะครับนี่ก็ใช้กันมากมายนะครับ
อืม อืม ครับ
เราสามารถดัดแปลงอุปกรณ์ได้ทำที่เราดีนะก็บอกน้ำเนี่ยใช้ได้บอกน้ำนี่มันดีสำหรับตัวไหนแล้วครับมันตกไม่แตก
อืม
มันตกไม่แตกใช้ได้เหมือนกันนะครับใช้ได้เหมือนกันเราสำลีส่วนใหญ่แล้วก็สำลีแล้วก็
ครับ ครับ
เราจะไม่ต้องใช้สำลีก็ได้เราฉีดแอลกอฮอล์เข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็จุดปุ๊บเดียวนะ เนี่ยเราก็จุดปุ๊บแล้วก็ เนี่ยก็ดูดแล้วติดแล้ว
โอ้อยู่ละ ใช่
ติดแล้วนะ
<laughs> ฮะ
นี่คือติดมันติดแล้ว
ฮะ
นะครับ
งั้นเราก็เข้าใจแล้วตอนนี้ว่าทำยังไงคุณประโยชน์เป็นยังไงใช่ไหมฮะ
เนี่ยมันติดก็จะดึงเลือดนะจะดึงเลือดขึ้นมาได้ที่เราสามารถทำได้
ครับ อืม
สามารถสอนให้ชาวบ้านธรรมดาที่กินแบนแล้วก็อย่าเพิ่งทิ้ง
ครับ
เก็บไว้หน่อยแล้วก็ไปชักอันหนึ่งนะครับแล้วคุณไม่มีแอลกอฮอล์คุณก็ทำได้แต่ทำให้มันเร็วหน่อย
อืม
ที่คนทั่วๆไปที่เขาเห็นเนี่ยเขาไม่ต้องทำเขาไม่ต้องใช้อะไรเลยเขาถือขวดนี้อันหนึ่งนะครับแล้วก็ถือเหมือนกับ ไฟนะหาไม้ยาวๆหน่อย
ครับ
เขาจะคนไข้เรียงกันมาเลยนะ
ครับ
ที่เราเห็นนะคนไข้นะเรียงขึ้นมาพร้อมเตรียมพร้อมเลยพอปั๊บครอบปุ๊บครอบปุ๊บครอบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อืม แป๊บเดียวเต็มตัว
เต็มตัวแล้วครับ
เร็วเลย
เรียงเลยครับเป็น 10 คน20
ครับ
คนได้เลยเขาก็เอาคนไข้มาเรียงหมอก็จับการครอบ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 เขาใช้พลาสติกด้วยซ้ำเหอะ
อืม
มันตกไม่แตก
ครับ
แต่หาพลาสติกที่มันดีหน่อยมันไม่ยุบตัวเพราะไม่ยุบตัวง่ายนะ ก็ทำได้ตัวนี้คือทำได้
อืม ครับงั้นเดี๋ยวเราไปดู VTR กันเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
ครับ
ได้ ถ้วยแก้วที่เราจะใช้ครอบนี่เป็นเพศแก้วขอบที่มีขอบเรียบนะเราหาได้ทั่วๆไปใช้เป็นพวกขวดแบนก็ได้นะเราทำให้เป็นสุญญากาศโดยเอาแอลกอฮอล์ฉีดเข้าไปในขวดหรือว่าเอาสำลีก็ได้นะครับชุบแอลกอฮอล์แล้วก็ทาขวดแล้วจุดไฟมันจะลุกฟึบขึ้นมาทำให้เป็นสุญญากาศแล้วเราก็ครอบลงไปนะครับจะดูดเอาผิวหนังให้ขึ้นมานูนขึ้นมาให้เลือดลมเนี่ยเราไหลเวียนผ่านได้ดีขึ้นมานะครับ เราทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับรู้สึกแดงมากแล้วเราก็ต้องดึงออกแล้วเวลาเราถอดออกเนี่ยเราต้องกดขอบข้างๆออกไปเพื่ออากาศเข้ามาแล้วก็ถอดออกได้ อันนี้เป็นชุดแม่เหล็กนะครับเป็นขั้วบวกขั้วลบนะที่มันสามารถดูดถึงกันได้มันจะมีสีแดงสีน้ำเงินที่เห็นนี่นะครับเวลาเราจิ้มไปหรือดูดที่ผิวหนังเนี่ยกระแสแม่เหล็กจะวิ่งผ่านหากันจะทำให้เลือดลมเราเดินได้ดีเวลาดึงออกก็เหมือนกันนะครับเราจะต้องกดข้างๆเพื่อให้อากาศเข้าไปจะได้ดึงออกง่ายๆ
โอ้โหหมอแดงดู VTR แล้วเห็นภาพชัดเลย
ครับ
นะครับเป็นครอบกันเข้าไปได้เต็มที่เลยตามเส้นเลยใช่ไหมฮะ
เราจะสอนให้กันก็เรียกว่าช่วยตัวเอง
ครับ ครับ
ธรรมชาติบำบัดนี่คือยังไงหาอะไรที่ธรรมชาติเนี่ยมาช่วยตัวเองรักษาตัวเองเรียนรู้นิดเดียวท่านสามารถทำได้
ครับ งั้นเราลองมาสรุปดูไหมฮะว่าอุปกรณ์ง่ายๆเหล่านี้แบบพอเพียงเนี่ยสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยจะเอามาช่วยทำอะไรได้บ้างหนึ่งคือรักษาโรคอะไรบ้างฮะ
การอาการปวดเมื่อยเนี่ยครับแน่นอนนะการเมื่อยเราไม่รู้จะทำยังไงนะครับลองใช้ดู
ปวดเมื่อยนี่แน่นอนเลย ครับ ครับ
ลองใช้ดูลองใช้กับตัวเองดูก่อนแล้วเราก็จะไปใช้กับญาติมิตรพี่น้องเพื่อนฝูงต่อไปคุณอาจจะเป็นหมอทางนี้ได้เลยนะ
ครับ อ๋อเป็นอาชีพได้ด้วยสองดูดน้อง
นะครับ ต่อมาก็อาจจะเป็นพวกเป็นหนองเป็นฝีขึ้นมาถ้าว่าหัวฝีมันแตกขึ้นมาแล้วหนองมันออกมาไม่ได้จะทำไงก็ใช้ดูดเลยครับดูดนะครับหรือว่าบางทีสุภาพสตรีมีแม่บ้านหรือถึงมาออกมานมคัดเหลือเกินนะคลอดลูกมานมคัดแล้วก็ใช้วิธีการนี้เป็นสุญญากาศที่จะดูดนมออกมาได้
ครับ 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 ครับส่วนอุปกรณ์ก็ที่เห็นเลยคือเป็นแก้วก็ได้ใช่ไหมฮะปากเรียบๆ
แก้วใช่
ขวดก็ได้ไปเก็บมาจากไหนก็ตามเนี่ยสามารถใช้ได้ใช่ไหมฮะหรือไม้ไผ่ที่หมอแดงบอก
ใช่ลูกก็บอกไม้ไผ่ตัดให้ละเอียดฝนให้ดีนะครับก็ใช้ได้
ครับ ครับ
นะครับแอลกอฮอล์นะฮะที่จุดไฟหน่อยได้หน่อยเหล้า แรงๆก็จุดไฟได้นะที่มันหยุดติด
แต่สมมติไม่มีจริงๆมีปัญหาไหม
ไม่มีก็มีปัญหาแต่ว่าเราต้องใช้ความชำนาญหน่อยบอกว่าต้องทดสอบกับเราดูก่อนว่าไอการจุดไฟปุ๊บแล้วทำให้มันเร็วปั๊บเนี่ยมันจะชำนาญปั๊บก็เกิดปัญหา
คือเร็วแค่ไหน
ใช่นะครับ
ที่ไม่ร้อนเกินไปแต่ยังดูดติด
ไม่ร้อนเกินไป ครับเพราะว่าแก้วเนี่ยมันจะร้อนง่ายใช่ไหมฮะถ้าเราไปลนถ้านานเนี่ยเรียบร้อยอะไรเงี้ยพับ
ครับ ครับ โอ้ผมกลัวเลยอย่างนี้
ปุ๊บปัญหาเลยลอกเลยครับ
<laughs> ครับ
พองเลยทันทีเลยแทนที่จะไปรักษาเขาคุณจะต้องรักษาตัวเองแล้วเพราะว่าถูกต่อย
ถูกต่อย
<laughs> นะครับเมื่อเกิดปัญหาขึ้นมาได้ต้องทดลองดูก่อนนะครับ
ครับ ครับ
เราสอนวิธีการง่ายๆที่จะพึ่งพาตัวเอง
ครับแบบพอเพียงจริงๆฮะท่านผู้ชมที่อยู่ตามชนบทนิดนึงนะฮะเข้าไปหาที่นวดอาจจะลำบากเสียค่าเดินทางเสียค่าน้ำมันเดี๋ยวนี้แพง อุปกรณ์เหล่านี้นะฮะช่วยท่านได้เลยนะครับก็สำหรับความพอเพียงและรักษาอย่างพอเพียงแนวธรรมชาติบำบัด ท่านผู้ชมครับเวลาของเราในช่วง Healthy Guide วันนี้หมดลงตรงนี้แล้วนะครับก็มาพบกับคุณหมอแดงวีระชัยวาสิกดิโลกแห่งthe_arokayaกันได้อีกในสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ก็ต้องลากันไปก่อนขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมเองก็อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงของไกด์ทริปครับเดี๋ยวพักสักครู่เลยครับ